ก็สวัสดีนะครับ พี่ๆทุกท่านนะครับที่ ติดตามกันอยู่ตอนนี้นะครับ ก็อยู่กับ civic fd นะครับเครื่อง 1.8 นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องนะครับ หลังจากที่เราติดแก๊สนะครับ LPG มานะ ก็ วันนี้นะครับก็ได้มีโอกาสได้ เดินทางไกลนะครับ จากจังหวัดชลบุรีนะครับมาที่จังหวัดเลยนะ ก็ จากที่คลิปก่อนหน้านี้นะครับเคย รีวิวเรื่องการติดแก๊สมือสองไปนะครับ วันนี้ก็เลยได้วิ่งทางไกลนะ ก็จะพาสมาชิกทุกท่านมาดูนะครับว่า มันประหยัด แค่ไหนนะ ก็ นี่ก่อนอื่นนะเดี๋ยวผมให้ดูนะตรงนี้ก็เป็น หม้อต้มนะครับ ตรงนี้เป็นหม้อต้มแก๊สนะนี่ อันนี้ก็จะเป็นชุด หัวฉีดนะอันนั้นน่าจะเป็นกรองนะครับกรองแก๊สนะ เรามาดูนะครับ ระยะทางที่ผมเดินทางมาก็ จะอยู่ที่ประมาณ 500-600 กิโลนะ ผมก็จะพามาดูว่า เราติดแก๊สมาเนี่ยนะครับ วิ่งจากชลบุรีมาเมืองเลยเนี่ย ใช้ระยะทางเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ จับ ระยะทางที่มาจากชลบุรีนะครับ มาถึงนี่ 776.9 กิโลเมตรนะครับ ระยะทางประมาณนี้นะครับ ผมเติมแก๊สมาก็หมดไปประมาณ ไม่ใช่หมดไปประมาณหมด 1,180 บาทนะครับ แล้วก็จะเหลือ 2 ขีดนะครับ นี่เลยนะเขาก็จะเป็น ไฟเขียวนะครับ3ขีด3จุดนะครับแล้วก็ไฟแดง1นะครับ พอมาถึงนี่ก็จะเหลือไฟแดงกับไฟเขียวนั่นก็คือ มันเหลือ2ขีดนะครับ ก็ยังเหลือๆนะก็วิ่งได้อีกประมาณน่าจะหลายกิโลอยู่นะครับแต่อันนี้มาเล่าให้ฟังว่าความประหยัดของเขานะครับว่า มัน ประหยัดมากน้อยแค่ไหนนะครับเผื่อใครจะ เอาไปเป็นการ ตัดสินใจนะครับ ว่าจะติดไหมหรือว่า ไม่ติดไหมนะครับก็จะประมาณนี้นะส่วนเรื่องสึกหรอก็ลองไป ศึกษากันดูนะครับ ว่าติดแก๊สมาเนี่ยมันจะสึกหรออะไรยังไงนะครับแต่อันนี้คร่าวๆนะ ก็จะค่อนข้างที่ประหยัดอยู่นะ อันนี้เป็น หม้อมือหนึ่งนะครับ ราคาก็ไม่เกิน 3,500 นะรวมติดตั้ง นะแต่ ระบบแก๊สเนี่ยเป็นมือสองนะครับ นี่ พวกกองพวกอะไรเนี่ยเป็นของใหม่หมดนะครับสายแป๊บอะไรต่างๆของใหม่หมดนะ ก็จะมือสองแค่ชุดหัวฉีดนะครับแล้วก็ ชุดสายไฟนะแล้วก็ถังโดนัทที่อยู่ข้างหลังนะแต่ก็ไม่สะดวกให้ดูนะครับถังโดนัทพอดีมีของเยอะนะ นี่ นะครับ โอเค770กว่ากิโลนะครับก็จะประมาณนี้นะ ก็ไปกลับก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 ไม่เกิน 2,500 นะครับโอเคก็จะประมาณนี้นะ ก็ท่านใดที่สนใจนะก็ ลองศึกษากันดูแล้วก็ตัดสินใจนะครับเผื่อใครอยากประหยัดเนาะโอเค นะ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้ก่อนนะครับก็เดี๋ยวเจอกับผมคลิปใหม่นะครับว่าจะมารีวิวอะไรกันต่อ พาสมาชิก ทำอะไรกันต่อก็ค่อยว่ากันโอเคฝากกดติดตามกดไลค์ ให้ผมด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้ โอเค ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ